ของที่สั่งไว้ได้มาเรียบร้อยแล้วครับ
ดี กระดาษถูกๆกับปากกาถูกๆเนี่ยนะ คนที่พิจารณาเรื่องนี้ จะได้มีความรู้สึกว่าผู้ที่เขียนมาเนี่ยเป็นคนที่เป็นตาสีตาสาแล้วก็แร้นแค้นจริงๆ
ครับผม
อ่ะ โดยเฉพาะเลยนะครับผมเองจะต้องเขียนจากมือซ้าย เพราะว่าตัวหนังสือจะได้โยเยเหมือนคนที่ไม่มีความรู้เขียน
คือผมถนัดซ้ายอยู่แล้วครับ
ไอ้โง่เอ้ยถนัดซ้ายก็เขียนขวาสิวะ อ้าวเขียนไป เริ่มต้นจาก กราบเรียนพระท่านอธิบดีกรมตำรวจ ไอ้คำว่ากราบเนี่ยนะ ไม่ต้องมีรอเรือ เพราะว่า กากออาบอกา นะแล้วก็เรียนเนี่ยใช้เป็นตัวลอลิงเลยแล้วกัน เพราะว่ามันจะได้ดูโง่ๆเนี่ย เอางี้ เริ่มจากกราบเรียนพระท่านอธิบดีกรมตำรวจนะ ข้าพเจ้าเป็นชาวบ้านอำเภอพระลาน จังหวัดพระกำแพง ขอกราบเรียนท่านว่า นายพันตำรวจตรีใหญ่เวโรจน์ ประจำสถานีตำรวจอำเภอพระลาน จังหวัดพระกำแพงเนี่ย ได้มารับตำแหน่งได้ 3-4 วัน ก็มีพฤติการทุจริตหาผลประโยชน์เข้าตัว ซึ่งแม้กระทั่งประชาชนซึ่งเป็นตาสีตาสาเนี่ย ก็ยังรู้จากความประเจิดประเจ้อของมัน ทำให้มันมีความรู้สึกว่า ไอเนี่ย มันไม่ดี มันทุจริต นะเข้าใจไหม เฮ้ย เอ็งเขียนสิวะ ครับผมนั่งอ้าปากหวออยู่ได้เขียนไป
ช่วยจะส่งอย่างด่วนที่สุดนะ ผมเชื่อใจว่าคุณไม่ทำให้ผมเดือดร้อน
ได้ค่ะ ดิฉันจะจัดส่งแบบด่วนที่สุด
ไอ้สารวัตรใหญ่
ยินดีต้อนรับค่ะ
เชิญตามสบายครับ
มีอะไรที่ขาดตกบกพร่องเปล่าคะ
สงสัยว่าผมคงยังไม่ทันสังเกตอะไรมั้งครับ
ใจของคุณเนี่ย มันมัวลอยไปถึงไหนล่ะคะ ดิฉันว่าการที่ คำแพงเขาชอบสารวัตรใหญ่มากกว่าคุณเนี่ย ก็คงจะเป็นเพราะว่า สารวัตรท่านก็คงจะไม่ดื่มนะคะ
โอ้โห เฮ้ย สารวัตรลอยยังกับพระเอกหนังแล้วว่ะ รออีกหน่อยเถอะวะไอ้แก้วเดี๋ยวพ่อเองนะได้ติดดาวแน่แค่ชาติหน้าเอง เฮ้ยแต่ข้าว่านะหลังจากชาติหน้าอีก2 ชาติว่ะถ้าได้เกิดนะเว้ยเฮ้ยว่าพ่อข้าได้ไง เฮ้ย
เชิญตามสบาย ฝากให้ท่านนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทยด้วยครับ ตามคำสั่งของกรมตำรวจ ที่ 66/37 ให้กระผม พันตำรวจตรีใหญ่เวโรจน์เดินทางมารายงานตัวเพื่อรับตำแหน่งสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรอำเภอพระลานบัดนี้ผมได้ทำตามคำสั่งและพร้อมที่จะปฏิบัติงานแล้วครับ
ไปรอข้างนอกไป อะไรอีกฮะ
คือผมแปลกใจ การรายงานตัวทุกครั้งผู้บังคับบัญชาการ จะต้องถามสารทุกข์สุขดิบหรือให้คำแนะนำกับการปฏิบัติหน้าที่ใหม่ของผมครับ
หรือทำตามคำสั่งที่อัวสั่ง ออกไปรอข้างนอกไป
ครับ
ได้หยุดยั้งความเลว ด้วยหน้าที่เรา ช่วยผู้ร้ายทำไม ปราบมันสิ้นไป ด้วยเกียรติของตำรวจ ด้วยอำนาจเรา จับเราร้ายทรชน เพื่อพิทักษ์ชน
เชิญ
กระผม พันตำรวจตรีใหญ่เวโรจน์สารวัตรสถานีตำรวจภูธรอำเภอพระลานขอรายงานตัวครับผม
เชิญคุณใหญ่นั่งตามสบาย
ไม่เป็นไรครับ
เรื่องที่ได้รับบาดเจ็บจากการสู้รบนะหายดีแล้วเหรอ
หายดีแล้วครับ
ผมมีเรื่องที่จะคุยกับคุณอีกมาก เย็นนี้เชิญทานข้าวด้วยกันนะ ผมขอเลี้ยงคุณสักมื้อหนึ่ง
น้องแอลจ้า นี่น้องแอล ตัดเสื้อให้พี่ใส่สักตัวได้ไหมจ๊ะ
ตัดนะตัดได้ค่ะ แต่พี่รัฐจะใส่ไม่ลงเลยสิคะ มือแอลยังไม่ค่อยถึง แล้วก็ทำได้แต่เสื้อโหล
โถพี่ก็พูดไปอย่างนั้นแหละจ้าถ้าพี่ให้แอลตัดเนี่ยนะร้านที่พี่ตัดประจำเนี่ยก็ต้องคืนพี่ตายเลยล่ะ แหม ใครเขาก็ห่วงลูกค้ากันทั้งนั้นละจ้ะก็จ่ายกันทีละเป็นฟ่อนๆน่ะนึกว่าจริงไหมจ๊ะ งั้นพี่ไปก่อนนะจ๊ะแค่นี้ล่ะ
ค่ะ ร่ำรวยจริงๆเลยนะ
เอาอีกแล้วคุณเนี่ยฮะ เสื้อผ้าคุณเนี่ยใส่ทั้งปีก็ยังไม่หมดเลยนะนี่คุณยังจะตัดใหม่อีกเหรอ เมื่อไหร่ร้านมันจะไหม้สักทีฮะไอ้ค่าตัดนี่ก็แพงหูฉี่เหมือนไม่ใช่เสื้อผู้เสื้อคนน่ะ
ก็แน่ละสิคะเป็นถึงเมียสารวัตรสืบสวนจะไปแต่งตัวซอมซ่อให้น้อยหน้าคนอื่นเขาได้ยังไงเฉพาะชุดนี้ก็ 2,000 กว่าบาทก็เป็นแล้วนะคะ
สิริรัตน์ ผมทำให้คุณน้อยหน้าใครเหรอฮะ คุณดูคนอื่นที่เขาแต่งตัวอย่างคุณไหม แล้วเมียสารวัตรเขาแต่งตัวอย่างคุณไหม
ไม่นั่นน่ะเหรอ รู้นะว่าแกล้งจน เขาเป็นถึงลูกเจ้าของโรงแรมจะให้คนอื่นทึ่งละสิว่าตัวเองไม่อวดรวยเหมือนไส้
คุณรู้ตัวไหมเนี่ย คุณใกล้จะบ้าเต็มทนแล้วนะ
ไม่รู้ล่ะ เดี๋ยวจะไปสั่งตัด สิ้นเดือนนี้คุณเตรียมหาเงินไว้ก็แล้วกันถ้าหาไม่ได้ ก็ปืนไปจำนำ
จำนำ
เวอร์
ไม่สั่งกับแกล้มเหรอคะ
เชิญนั่งครับ เมื่อไหร่คุณจะไป อาปาเช่ซาลูนครับ
ก็คิดว่าเดี๋ยวจะไปแล้วล่ะค่ะ แต่ถ้าคุณพิทยาธรเนี่ยอยากจะดื่มต่อดิฉันจะนั่งเป็นเพื่อนค่ะ
ตามสบายคุณเลยครับผมตามใจคุณ คุณจะไปเมื่อไหร่ก็ได้ตอนคุณไปแล้วคุณมาตามผมแล้วกันผมจะไปด้วย
คุณอยากจะเต้นรำเหรอคะ คุณดื่มจัดมากเลยนะคะ
สวัสดีครับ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  ท่านผู้ว่าครับสวัสดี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 ครับ
มาได้พอดี ได้จังหวะพอดีเลยเอาสักหน่อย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 
กำลังโอ้โหนี่กำลังคอแห้งเลย
เป็นไงเป็นไง
เข้มแล้วนะแสดงว่าดึกแล้วเนี่ย โอ้ขออนุญาตครับขออนุญาตขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับขออนุญาต สวัสดีครับผมพัฒนาจิรวโรจน์ครับ
คือเสียครับเนี่ยแกเป็นพ่อค้าคนสำคัญของท่ากำแพงครับสารวัตร แกมีกิจการรับซื้อข้าวอ้อยมันสำปะหลังแล้วก็กิจการโรงแรมหลายๆจังหวัด ใช่ไหมเสีย
มีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหม กันเองไม่ต้องชมอะไรกันมากมาย
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับเสียนะ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ เชิญครับเชิญครับ สารวัตรครับ ไม่ทราบว่าคืนนี้จะพักที่นี่เลยหรือเปล่าฮะ ถ้าพักนะครับก็ไปพักที่โรงแรมผมสะอาดสะอ้านครับจะพักกี่คืนก็ได้โดยเฉพาะสารวัตรครับโอ้โหนี่ผมมีเด็กแบบไม่ประสีประสาเนี่ยมาคอยเป็นเพื่อนเลยนะ เนื้อนี่แน่นปักโอ้โห และโดยเฉพาะสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ทุกอย่างฟรีหมดครับ นี่ครับเดี๋ยวท่านผู้ว่าก็จะยกทีมกันไปแล้วเนี่ยผมบุ๊กกิ้งไว้แล้วยังไงผมเรียนเชิญสารวัตรด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรครับผมกำลังจะกลับอยู่พอดีเลย
เอ้า
เชิญค่ะ
นี่ มีกฎข้อห้ามข้อไหนเหรอครับที่ห้ามทำตัวใกล้ชิดกับตำรวจ
ไม่มีใครเขากล้าประจานตัวเองขนาดนั้นหรอกค่ะ
นี่คุณผมขอชมคุณจริงๆเลยนะว่าคุณนี่กล้าหาญมากที่มาทำงานที่นี่ร่วมกับไอ้พวกนั้นน่ะ
ทำไมล่ะคะ ทำไมจะต้องใช้ความกล้าด้วยล่ะคะ ในเมื่ออาชีพที่ฉันประกอบอยู่เนี่ยมันก็สุจริต ดิฉันเป็นแค่ผู้จัดการร้านอาหารธรรมดานะคะคุณพิทยาธรอย่าลืม จะไปหรือยังคะ
สารวัตรฮะเดี๋ยวสารวัตรฮะ
คุณใหญ่กำลังจะไปไหนล่ะ นั่งก่อนที่คุยกันไม่รู้เรื่องเลย
ภรรยาผมอยู่ที่บ้านคนเดียวที่พระลาน เธอไม่รู้จักใครผมต้องไปดูแลเธอ และเธอกำลังรอผมอยู่ผมต้องขอตัวก่อนนะครับ
เชิญ
ร้อนเป็นไฟทั่วแดนไทยทุกถิ่น เดือดร้อนโกงกินเพื่อประโยชน์ของตัว ปิดบังตัวเองไปตามหน้าที่